เดี๋ยววันนี้จะมาเพ้นเล็บนะคะ ง่ายๆ ให้ดูกันค่ะ เป็นยาทาเล็บของ Beauty Buffet นะคะ 2 สี นะคะ ก็ให้สีใกล้เคียงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเอาสีที่มันตัดกันเลย ขาวดำก็โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเพ้นลายอะไรกัน ทำเล็บใสๆนะคะ ใช้ยาทาเล็บสีใสก่อนค่ะ ก็ใช้สีใสนะคะ เคลือบเล็บทุกนิ้วค่ะ การทาแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ ทำสองข้างง่ายด้วยนะคะ ทาแค่รอบเดียวก็ได้ค่ะ ใช้อุปกรณ์เสริมนะคะ เป็นกิ๊บติดผมนะคะ เราจะใช้ ด้านนี้นะคะ หากระดาษนะคะ แล้วก็แต้มสีขาวลงบนกระดาษค่ะ ปริมาณเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ใช้กิ๊บค่ะ วิธีการจุ่มก็จุ่มอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้มันเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ กดลงไปค่ะ ทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ จุ่มลงไป 5 จุดค่ะ จะใช้กิ๊บอันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ ผสมกันเลยนะคะ
你有没有做五婆？可以来五咯。
อย่าเล่นของเขา
อย่าเล่นของเขานะ
ของเขานะ เขามา ไอ้นี่ด้วยนี่เนี่ย
ฟ้าสีชมพูค่ะ แต้มให้เกสรใหญ่ๆเลยนะคะ
我咪买落去。
ลองไปปรับแต่งกันดูนะคะ ทากากเพชรก็ได้นะคะ ก็สวยดีอีกแบบนึงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย